อ่า บัดดีครับพี่น้อง มีพระเก่าสิให้เบิ่งครับ พระเก่า อันนี้เขาเอิ้นพระหยังครับ นี่พระหยัง ลักษณะจะเป็นแนวนี้ครับ พระหยังนอ ข้างหลังจะเหลื่อมแนวนี้ครับ เพิ่นก็สร้างมาหลายปีแล้วครับ สร้างมาหลายปีแล้วครับนี่ เขาเอิ้นพระหยังนอ ผมก็บ่ค่อย รู้ปานใด ยังได้ศึกษาครบครับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเป็นพระอิหยัง แต่ว่าข้างหลังนี่เหลื่อมยุบยับยุบยับอยู่ครับ คือจั่งเม็ดแก้วเม็ดพลอยครับ เหลื่อมพับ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 อยู่ครับ เวลาถูก แสงครับ เวลาถูกแสงก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหลื่อมครับ อันนี้เขาเอิ้นพระหยังครับ แต่ว่าก็รุ่นหลายปีเติบครับนี่ เอาบัดนี้ก็มีเหรียญนั่นสองบาทให้เบิ่งครับ เป็นลักษณะแนวนี้ เป็นเขาเฮ็ดหรือว่ามันแนวใดครับนี่ มันจะเป็นร่อง ข้างหลังจะเป็นแนว เป็นร่องเป็น วงกลมอยู่อันนี้ เป็นวงกลม หรือมันเป็นเองวะครับ มันเป็นเอง เดี๋ยว จะพาเบิ่งแบงก์เก่า แบงก์เก่าอีหลีครับ ของ รัชกาลที่เก้าครับ รอเก้า ข้างหลังจะเป็นแนวนี้ครับ พระราชวัง รุ่นเก่าครับ รุ่นเก่าแห้งครับ แบงก์บาทครับ แต่ล้อเก่าเพิ่นยังหนุ่มๆอยู่เลยครับ นี่ครับ ราคาคือสิสูงครับ คันซื้อขายกันครับ ผมก็บ่เคยเห็นคือกันครับ เพิ่งค้นพ้อครับ เป็น เพิ่งค้นพ้อมาครับ แบงก์เก่า แบงก์บาทครับ ผมเกิดมาก็บ่คันบ่ทันใช้หรอกครับ บ่ทัน สามสองศูนย์ เก้าสามเก้าครับ สามห้าสี่ครับ เลข ที่ เลขที่สามห้าสี่สวัสดีครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ